งานต่อวงจรควบคุมการทำงานโดยใช้รีเลย์ อุปกรณ์ 1. กระบอกสูบ2ทาง 2. วาล์ว 5/2 แบบโซลินอยด์สปริง 3. Push button switch 4. รีเลย์ อธิบายหลักการทำงานของวงจร เมื่อกดสวิตช์ S1 กระแสไฟจะไหลผ่านรีเลย์ K1 ทำให้หน้าคอนแทค K1 จะต่อวงจร กระแสไฟจะไหลผ่านโซลินอยด์ Y1 วาล์ว 5/2 เลื่อนไปทางขวาและค้างตำแหน่ง ทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่ออกเมื่อปล่อยมือกดสวิตช์ S1 จะตัดการทำงานของวงจรทำให้ไม่มีกระแสไฟไหลผ่านรีเลย์ K1 โซลินอยด์ Y1 จะหมดสภาพการเป็นแม่เหล็ก สปริงจะดันเม่นวาล์ว 5/2 ให้กลับสู่ตำแหน่งเดิมทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่เข้า